สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการสมัครเว็บไซต์แบบง่ายๆ รวดเร็วนะครับ อันดับแรกนะให้เราคลิกเข้าไปที่ลิงก์ที่เราได้รับจากเพื่อนๆ หรือคนที่เราสมัครด้วยนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขบริษัทนะครับ ให้เรามาติ๊กกดยอมรับตรงนี้ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็มันจะมีทั้งหมด สี่ ประเทศนะครับ แล้วก็เลือกประเทศของเรา อ่ะ อันนี้ใส่ชื่อนะครับ พิมพ์ชื่อเราลงไป ที่อยู่ก็เป็นที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองใส่ลงไปมั่วๆดูนะครับ ข้อมูลตรงนี้อย่าใส่มั่วนะครับ อ่ะ ปึ๊บ เลือกจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ เขตนะครับ เลือกเขตก่อน เขตคลองสองต้นนุ่น อ่ะ ปึ๊บปึ๊บ อยู่ไหน อยู่ไหน แขวงคลองสองต้นนุ่น หายากจัง เขตลาดกระบังเหรอ ดูเขตผิด อืม อ่ะ แขวงคลองสองต้นนุ่น อ่ะ มันก็จะขึ้นมา ปึ๊บ นะ เบอร์โทรก็ใส่ไป อ่ะ นะ อันนี้ระบบเราก็ตั้งนะ เราก็ตั้งเอง ชื่อ Facebook อ่ะ ชื่อเข้า Facebook ก็ตั้งไป อ่ะ ตั้งไปนะครับ Facebook รหัสผ่านนะครับ เราก็ตั้ง ตั้งไปเลยรหัสผ่านนะ นะครับ จำให้ได้นะ นะครับ ชื่อเข้าระบบเนี่ยมันก็จะเป็นเบอร์โทรกับ อ่า รหัสที่เราตั้งนะครับ กดขั้นตอนถัดไปนะครับ แล้วก็กดสีเขียวตรงนี้ ยืนยันการสมัครตัวแทนปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ มันก็จะเสร็จเลยนะ กดตกลง อ่า มันก็จะเด้งเข้ามาในหน้าเว็บนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นของทางบริษัท